สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc กันนั่นเอง ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดรับสมัครทีมงานช่อง Dice_abc กันนั่นเองนะครับ หากท่านใดสนใจสามารถกรอกแพลตฟอร์มนี้ได้เลย ซึ่งลิงก์แพลตฟอร์มนี้ผมจะทิ้งไว้ให้อยู่ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นั่นเองนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับเข้า Discord มากันด้วยนั่นเองนะครับ Discord อันนี้นะครับสำคัญมากเลยเอาไว้ติดต่อคุยงานเอาไว้คุยรายละเอียดอะไรต่างๆนานากับผมโดยตรงเลย ซึ่งลิงก์ Discord สามารถกดได้ตรงนี้ หรือว่าใต้ description หรือคำอธิบายเลยนั่นเองนะครับ โดยตำแหน่งที่ผมจะมาเปิดรับนะครับมีอยู่ 2 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกนะครับก็คือตำแหน่งตัดต่อวิดีโอ ส่วนตำแหน่งที่2นะครับจะเป็นทางด้านตำแหน่งทำเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการกรอก 2 ตำแหน่งเลยสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะเลือกกรอกตำแหน่งไหนนะครับผมจะมีเวลานะครับที่ผมได้ทำการปักหมุดไว้ให้แล้ว ทุกคนสามารถกดเพื่อข้ามไปในตำแหน่งนั้นๆ ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค เราก็มาเริ่มกรอกกันเลยดีกว่านะครับผมอันแรกนะครับจะเป็นทางด้านที่อยู่อีเมลนะครับก็ให้ทุกคนนั้นกรอกที่อยู่อีเมลที่สามารถติดต่อได้ ก็ใส่อีเมลไปเลยนั่นเองนะฮะอันที่2นะครับชื่อเล่นทุกคนชื่ออะไรก็แนะนำตัวมาก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์แค่ชื่อเล่นก็ได้นั่นเองนะครับผมส่วนอันที่ 3 ก็คืออายุเนาะทุกคนอายุเท่าไหร่ก็พิมพ์มานะครับผมอันที่ 4 อันนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านชื่อใน Discord ของคุณ หากทุกคนไม่รู้นะครับว่าทุกคนชื่ออะไรนะครับให้ทุกคนนั้นมาที่ Discord นะครับผมจากนั้นกดไปที่โปรไฟล์ของคุณ แล้วก็กดตรงนี้เลยคลิกเพื่อคัดลอกชื่อผู้ใช้นะครับผมจากนั้นก็นำมาใส่ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม คำถามต่อมานะครับทุกคนมีไมค์ไหมหากทุกคนมีไมค์ในคอมก็กดติ๊กคำว่ามีไมค์ในคอม หากไม่มีก็กดติ๊กว่าไม่มีนะครับ แต่ถ้าสมมุติทุกคนไม่มีไมค์ในคอม แต่สามารถเข้า Discord ในมือถือเพื่อมาคุยได้ ก็กดติ๊กตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผม choice ต่อมาก็คือตำแหน่งใดที่คุณสนใจนะครับ
Okay.
หรือว่าคุณนั้นถนัดนะครับ ก็ให้ทุกคนนั้นเลือกตำแหน่งที่ทุกคนนั้นสนใจหรือว่าถนัดได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตวิธีการกรอกตำแหน่งตัดต่อวิดีโอก่อนละกันนะครับ แต่สำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะข้ามนะครับไปตำแหน่งทำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมจะมีเวลาที่ได้ทำการกำหนดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคพอเราทำการกดคลิกเข้ามาในตำแหน่งนะครับผมตัดต่อวิดีโอมันก็จะเด้งมาในหน้าต่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่สนใจสมัครตำแหน่งตัดต่อวิดีโอลองเลือกตัดคลิปแค่ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือถ้าทุกคนนั้นอยากจะโชว์ skill นะครับสามารถตัดมาได้ทั้ง 2 หัวข้อเลยก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่อย่าลืมนะครับปรับทุกคนที่มีลิงก์ด้วยนั่นเองนะครับผมวิธีการปรับทุกคนที่มีลิงก์คือปรับยังไงนะครับให้ทุกคนนั้นกดไปที่ไฟล์ที่คนนั้นตัดเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกขวานะจากนั้นก็กดคำว่าแชร์นะครับผมจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนนั้นมาเปลี่ยนตรงนี้จากจำกัดนะครับให้เปลี่ยนทุกคนที่มีลิงก์นะครับแล้วก็กดคัดลอกแล้วก็ส่งมาให้ผมได้เลยในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะฮะโอเค หัวข้อที่1นะครับหากคุณเป็นสายตัดต่อคลิปแนวคอนเทนต์มินิเกมแนวฮาฮาขยี้มุกนะครับผมให้ทุกคนนั้นลองนะครับผมตัดต่อในวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมแนะนำให้ Copy Link นะครับไม่แนะนำให้กดไปถ้ากดไปมันจะไม่ได้เด้งมาหน้าต่างนี้นั่นเองนะครับผมพอทุกคนนั้นเด้งมาในหน้าต่างนี้นะครับก็ให้ทุกคนนั้นโหลด2ตัวนี้ไปเลยนั่นเองนะครับผมตัวแรกนะครับจะเป็นทางด้าน Footage วิดีโอพร้อมกับเสียงผมนั่นเองนะครับตัวที่2นะครับผมก็จะเป็นทางด้านเสียงเกมแล้วก็เสียงแขกรับเชิญนะครับผมจะอยู่ในตัวที่2ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เนาะหากทุกคนตัดต่อเสร็จแล้วก็ให้ทำการเอาลิงก์นะครับแปะมาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแต่ย้ำนะว่าอย่าลืมปรับทุกคนที่มีลิงก์ด้วยนั่นเองนะครับผมหัวข้อที่2นะครับหากคุณเป็นสายตัดต่อคลิปแนวรีวิวโปรโมทเซิร์ฟเวอร์แบบจริงจังไม่น่าเบื่อนะครับให้ลองตัดต่อนะครับผมในลิงก์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมทำการ Copy นะครับแล้วก็เอามาวางในหน้าต่างอีกเว็บไซต์หนึ่งมันก็จะมีอยู่2ตัวให้เราดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผมตัวแรกก็คือจะเป็นด้าน footage คลิปพร้อมกับเสียงบรรยายของผมอันที่2ก็คือจะเป็นทางด้านเสียงประกอบในเกมนั่นเองนะครับผมหรือว่าบรรยากาศในเกมโดยประมาณนั่นเองนะฮะหากทุกคนไม่สนใจในการทำข้อนี้นะครับให้ทุกคนนั้นพิมพ์คำว่าข้ามได้เลยนั่นเองนะครับผมหัวข้อถัดมานะครับทุกคนมีผลงานตัดต่อคลิปอื่นๆอยากจะนำเสนอไหมครับหากมีนะครับให้ทำการแปะลิงก์นะครับที่ทุกคนนั้นเคยทำมาได้เลยแต่ถ้าสมมติไม่มีนะครับก็เขียนว่าไม่มีได้เลยนั่นเองนะครับผมหัวข้อถัดมานะครับเขียนเวลาที่ใช้ในการทำงานหรือเวลาที่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับผมเช่นผมว่างตั้งแต่นะครับผม6โมงยัน3ทุ่มก็เขียนมาประมาณนี้นั่นเองนะครับผมหัวข้อต่อมานะครับคุณมีราคาตัดคลิปในใจไหมครับเช่นฟุตยาว30นาทีคิด300หรือถ้าไม่มีให้เขียนว่าไม่มีนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นผมเขียนว่า300นะครับจากนั้นกดถัดไปได้เลยเพียงแค่นี้นะครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนั่นเองนะครับหากทางเราสนใจพอร์ตของคุณนะครับจะนัดสัมภาษณ์อีกทีนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมเข้า Discord มากันด้วยนั่นเองนะครับผมจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนนั้นตรวจสอบคำถามก่อนส่งนะครับผมหากทุกคนนั้นตรวจสอบแล้วก็กดรับทราบแล้วก็ส่งไปได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสอนวิธีการเกี่ยวกับสมัครทำเซิร์ฟเวอร์กันบ้างดีกว่าครับ Let's go สำหรับคนไหนที่เลือกสมัครตำแหน่งทำเซิร์ฟเวอร์นะครับพอกดถัดมามันก็จะเด้งมาในหน้าต่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมคำถามแรกที่จะถามก็คือคุณสามารถทำอะไรได้บ้างสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อนะครับผมอย่างเช่นคุณสามารถทำ mod เป็นเขียน plugin ได้ทำระบบเซิร์ฟเป็นสามารถสร้าง map ได้นะครับหรือคุณมีความสามารถในการทำ item quest นะครับให้มันสมดุลนะครับผมก็สามารถติ๊กได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าคุณเป็นสาย entertain นะครับสามารถจัดกิจกรรม support ผู้เล่นได้นะครับผมดูแล ผู้เล่นได้โดยประมาณก็กดมาได้เลยนั่นเองนะครับผมหรือว่ามีอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะครับก็ให้พิมพ์มาได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมคำถามต่อมานะครับเคยมีผลงานการทำเซิร์ฟไหมนะครับหรือผลงานอะไรก็ได้นะครับที่โชว์ความสามารถของคุณไหมครับนะฮะหากไม่มีนะครับก็พิมพ์คำว่าไม่มีหากมีนะครับก็แนบมาด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ณตอนนี้ผมไม่มีนะฮะก็พิมพ์คำว่าไม่มีไปนั่นเองนะครับผมเขียนเวลาที่ใช้ในการทำงานหรือเวลาที่สามารถติดต่อได้นั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมครับก็เอาเป็นเวลาที่คุณสะดวกนะครับผมก็พิมพ์ลงมาในนี้ได้เลยอย่างเช่นผมสะดวกตั้งแต่6โมงนะครับยัน3ทุ่มนั่นเองนะครับในการคุยรายละเอียดในการทำงานโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแล้วหัวข้อถัดมานะครับคุณมีราคาค่าขนมต่อเดือนในใจไหมลองเสนอมาได้นะครับหรือถ้าไม่มีให้พิมพ์คำว่าไม่มีได้เลยนั่นเองนะครับผมผมไม่มีนะครับก็พิมพ์คำว่าไม่มีไปจากนั้นกดถัดไปได้เลยนะฮะพอกดถัดไปปุ๊บมันก็จะเด้งมาในหน้าต่างนี้เพื่อยืนยันอีกครั้งนึงนั่นเองนะครับผมหากทางเราสนใจนะครับจะติดต่อหรือว่านัดสัมภาษณ์คุณอีกทีนึงนั่นเองนะครับผมอย่าลืมเข้า Discord กันด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะผมขอย้ำละกันนั่นเองนะครับผมตรวจสอบนะครับคำตอบให้ถูกต้องนะครับผมก่อนส่งด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้โดยประมาณนั่นเองนะครับหากตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยกดคำว่ารับทราบฉันตรวจสอบเสร็จแล้ว ได้เลยนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการสมัครนะครับทั้ง2รูปแบบแล้วนั่นเองนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าเราจะได้มาร่วมงานกันนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับ